ถ้าลมไปพัดไปทางด้านตะวันออกปั๊บจะเดือดร้อนมากเลยครับ เหม็นหายใจไม่ออกนะครับถ้ายังไงก็หน่วยงานทุกหน่วยช่วยด้วยครับเพราะว่ามันเหม็นจริงๆครับ เวลาฝนตกหยุดปั๊บ ก็ เหม็นมากเลย แต่ทางโรงงานเขาบอกว่า ให้รอสักเดือนสองเดือน เขาจะปรับปรุง ก็ยอมรอครับ
ตามที่มีปัญหาเนี่ยนะครับทางอุตสาหกรรมเนี่ยได้เข้ามาดูตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแล้วก็คือได้สั่งปรับปรุงแก้ไขโรงงานนะครับ ไม่ให้ก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับโดยให้ระยะเวลา ภายในเดือนกันยากำหนดไปเลยว่าภายในเดือนกันยายน